การกินไปคุยไป
ก็
by Tavorn Investor นะครับ
Investor Guide เอาไกด์เข้ามาด้วยเออ
มีไกด์เข้ามาด้วยใช่ไหม
แน่นอน
คือ
Investor Guide
vlog นี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงพอดี ได้มีโอกาสมาดู ที่ดินแถว ชลบุรีแหลมฉบังนะครับ
EEC
เรียกว่าโซนที่เป็นโซน EEC นะ EEC โซน แล้วก็ เมื่อวานเราก็มีโอกาสได้ไป ไดร์นะ
ครับผม
มันชื่อสนามอะไรวะครับ
โอ้บอกตรงว่าจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้นะ
ก็ถือว่าอยู่โซนไอ้แหลมฉบังอ่ะ
แหลมฉบัง
งานไดกอล์ฟแหลมฉบัง มีที่เดียวเหรอ
เดี๋ยว ส่งไมค์ให้ ทัดเข้าออกรายการด้วยหน่อยเพราะว่า
ฮะ
อันนี้มันเป็นรายการแบบว่ากินไปคุยไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำ มารักเธออยู่
คน คนคุยด้วย
ก็ เรากินไปคุยไปนะฮะก็รีวิวเรื่องอาหาร
เมื่อวาน เดี๋ยวให้โปรทัศน์พูดถึง สนามไดร์นิดหนึ่งเพราะว่าโปรทัศน์เนี่ยจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการไปออกรอบ หลายหลายที่ หลากหลายสถานที่ ก็เลยจะให้ compare นิดนึงว่าเฮ้ยสนามไดร์เมื่อวานมันดียังไงอะไรยังไงอ่ะ
สวัสดีครับรายการกินไปคุยไป
กินไป
by ไทยเอนเจลฮะ
สไตล์ไทยเจล
ไทยเอนเจลไกด์นะฮะแล้วก็กินไปบ่นไปด้วยโอ้ยกินไปบ่นไปนะฮะก็จะเป็นรีวิวเรื่องปลาหมึกฮะวันนี้ ปลาหมึก ก็โอเคครับก็คือตอนนี้เราอยู่ที่หาดบางแสนนะครับจากเมื่อคืนนี้เราไปดูที่ดินอสังหาริมทรัพย์เสร็จปุ๊บแล้วก็ไดกอล์ฟที่ สนามไดแหลมฉบัง แล้วก็ได้มาดูบรรยากาศค่ำคืนของ หาดบางแสนตื่นเช้ามาแล้วก็รีวิวต่อนะครับก็จากการประมวลผลแล้วก็ใช้ได้ฮะสู้เนี่ยฮะตอนนั้นก็จะมีบรรยากาศดีๆนะฮะ ไม่ร้อนฮะวันนี้ถือว่าโชคดีมากครับบรรยากาศที่ดีครับ ก็เชิญชวนนะครับผมไทยเอนเจิล Investor Guide อยากตีกอล์ฟเก่ง ตีกอล์ฟเก่งตีกอล์ฟได้เชิญฮะ
คือ
ฟรีสอนให้ฟรีนะครับผม
ใช่ไหมคือไทยเจลเนี่ยมันเป็น
ครับนะ
เฮ้ยไม่ต้องขยับทัดไม่ต้องขยับคือเวลาเราจะขยับเนี่ยเราใช้ไอ้นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
โอเค
ระบบแบบว่า กดอ่ะ เราเรียกว่าใช้ระบบกด
เทคโนโลยีไฮเทคโนโลยี
อ้าวมึงพูดจบแล้วเหรอ
เรียบร้อยผมเรียบร้อยแล้ว